โอ้ยเพิ่นปลูกมันนี่กูหั่นแหละบ่เผย
เป็นว่าที่บอก
อ่า เออเพิ่นปลูกมันให้กูหั่น
ปล่อยตูนแห้งเงินบอก
เนี่ยมีลมเลยนึงอ่ะ
ได้ยินเสียงกับมีแห้งคนว่าบ่
อ่า
เออ อ่าพี่น้องเลยเนาะเบิ่งไปน้ำกัน อ่า บรรยากาศ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ ต่ออยู่ที่พี่สองเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ อ่า เอา ถือว่า มื้อนี้วันนี้ก็ อ่ารถบ่จิตแหกหมานเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่าถือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันเนาะทำบุญทำทานร่วมกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮะ
ขายดีขนาดเนาะ
อ่า เดี๋ยวจังว่า
ได้เฮาอันสิตั้งอยู่ไสบัดนี้
เขาตั้งแคมป์นี้ได้เมื่อกินข้าวอยู่เฮือนเด้ อย่างขึ้นย่างขึ้นบ่หรือว่าจังไดย่างมันไปบ่ได้เนาะ ย่างเอาเนาะ
จอดไว้นี่ละ
เออ
จอดไว้
อ่า ไปใช้ละบ่บุญเผย นี่เด้อเต้นนี่ เออ ทางนี้ก็เนาะ ขายดีบ่มื้อนี้ขายดีบ่ เออ เออเตรียมแล้วบ่ เตรียมแล้ว เออ
แจกเลยสิชีพได้นี่
เออ เออเฮ็ดจังได ถ้าถามเบิ่งเบาแสนเนาะน่ะ ถ้าถามเบิ่งเบาแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ว่าตามันจอดนะ อ่าเขาจอดหลายเทื่อเห็นบ่ โอ้ยว่ะบ่ได้เดี๋ยวกล้าเบิ่งว่ามันสิแข็งซำใดเดี๋ยวสิให้เขาเจ้าทำสีให้
โอน
อ่า
อ่าไอ้เนี่ยคือว่าช่างใหม่แต่ยังบ่มาอยู่
โหแพงเนาะ โจก่อนว่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันหลาย แนวออกพูดได้บ่ตะ
เอง
เออ
จำก็
หมื่นหมื่นหกนะรวมๆเบิ่งจากที่ของใหม่เลย
แม่น
<coughs>
ค่อนข้างอย่างนักอยู่แม็กก็เพราะว่าคือฮู้กันแหละมันรับสี่อันน่ะมันสองหมื่น
แม่น แม่น
มือหนึ่ง
โอ้ว่านักๆแบบนี้ เออ ไปพี่น้องเอ้ย เอาอยู่ใช่ ที่นั่นนี่ นี่นี่นี่รถนี่ เพราะว่าต่อไปมันสิโฮมนี้ป่ะแสน ต่อไปสิโฮมนี้นี่ ได้ป่ะเออได้เลยดิ อ่า
นี่น่าจะมีรถใหญ่ของเขา
อ่า เออ
นั่นมาเลือกก็ได้ขั้นดาวขั้นใดขั้นใด
เออ กางเต้นก่อนเนาะ กลางได้ได้นี่เนาะ โอ้เห็นมันนี่บ่ โอ้ เออ โอ้ยเนาะ แม่นแม่น แม่นเอาไปลูกก้าคักได้นี่
ไปพูดเนี่ยขึ้นไป
เออ นั่นคือในบ่เนี่ย
นี่ขึ้นอีก เอาขึ้น พ้นพ้นพ้นลงไป
นี่บ่
เอาเลยเอาให้มันสูงเลยป่ะ อ่ะสุดเลยไปยัง สุดเลยสุดเลย โอเค เออโอเค
มาเชิญพี่น้องเอ้ย
สูงว่าเราจะลงอีกจะขันหนึ่งไหม เออลงมาในปิวเลยนี่ เอาลงอีกขันหนึ่ง จับไปอยู่ดิ
ลูกขันหนึ่งบ่
สูงเริ่มจะห้อง เออทางนี้แล้ว
ตอนนั้นยังบ่มีได้น่ะ
ยังอีกขันหนึ่งถูกป่ะผมเคย
นี่นี่
หัวคนก็ไม่สูง
เออ
ขึ้นอีก
เออ คักปัญญังบาดนี่เนาะ เอา นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี
เตียงก็จะเตียงวะ
เดี๋ยวสิไปเอาทางเนาะ
เตียงนึงว่าจิ๊
เอาต้องยับออกมาอีกนะ
ไปจะไป
โอ้นี่ก็ได้คือกันทางทางไหนก็ได้ไง
นี่บ่พี่หนาวสิได้
บ่แบบไหนก็ได้
ได้แล้ว
เออ
ไป
มันหา
ได้ก็ได้
มันหาทางเอาเองหรอกยากหรอก
ไป
เอาเพลงนะบอก แสนห้า สองแสนไป
ขึ้นละขึ้นขึ้นละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอีดีดิ มายักไปอีก ยักไปอีกให้มันทุ่มกันนี่เลย
โมเซียนบ่
เอาเสียเออปิ่นอ๋ออันนี้เปิดออกเลยนี่
สิบ่
เออเปิดออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออแบบ
เอาเลย
โอ้ยจะนอนนี่เด้ เย็นนี่ อ่าลงไปแช่อยู่
เทเทลงมาสอบมันก้อนเลยครับ
บ่ออกชื่อบ่แพงแน่ดิ
เอาเทโป๊ะ
โอ้ยสาว สาว
เทโป๊ะแล้ว
แม่
เทแล้วบ่
เทเทสอบหนึ่งก้อนแล้วก็ตัวนี้ไปพกทั้ง เอ๊ะเรื่องใช่ป่ะ
นี่ให้เช่าอีกเนาะ
ต้องมีอยู่แล้วว่าคนจัดงานเนี่ย
ใส่เพื่อนว่าน้ำมาอีกว่า น้ำมาอีก น้ำมาอีกไปยังอ๋อไปเอ้ยนะ น้ำมาสินะ
ได้บ่
ใช่ใช่อะไร
เบาๆ
อ่าโอเค โอเค
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเนาะ ดีทุกท่าน มื้อนี้วันนี้เด้อเนาะ ถือว่า อ่าเตรียมของเนาะ เข้าสู่การ อ่า แจกพี่น้องเลย เป็นน้ำ ฮ้อนเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะจ้า
โอ้ยกำลัง
กำลังแก้น้ำแข็ง
เริ่ม
กำลังแจ๊กำลังแจ๊
เก็บเป็นกัน เอาน้ำหวานนะ
ต้นต้นที่ทำนี่ มาให้รถหนึ่งขวดป่ะ เดี๋ยวมาดิบ่อยป่ะ เอาไปเตรียมมาแล้วครับ
เออ
เอาไม่ได้ขึ้น
แต่ว่าเขาพ่อเราไปที่ขวาแล้วมันว่าพ่อเลยนะ บ่ได้สักหน่อยมันก็ฝนตกหนามาแต่ฝนนั่นโอ้ว่าแต่อุ่นใจ
มันก็เย็นเนาะ
เออฝนตกมัน
อ่าเราไปเบิ่งไปน้ำกัน
มีน้ำก็จะมีน้ำสองน้ำแต่น้ำมันจะเย็นไป มีน้ำแล้ว
โอ้ยนี่จะไปของน้ำแข็งน้ำก้อนน้ำนี่นะ
พอแล้วแล้วไปแล้วก็ละลาย
เออ จะไปของน้ำจะได้น้ำก้อนละลายไว้เลย
เพราะว่า
แต่ว่าเขามาชมเอ้าเดี๋ยวพี่จะเย็นเข้าคุณมาวะ
เจ้าให้มันละลายนะมันจะเป็นน้ำรวมจะเย็นไว้
ผู้ที่
น้ำเย็นยาพอดีแล้วเพื่อคนนั่นว่า เออ ไปของน้ำใช่ไหมมันละลาย
แม่บ่
ถูกแก้กาเนาะว่านั่นกาบ่ได้มุ่งที่ข้างเราจะถูนะ
โอ้ยมันปลูกมันนี่กูหันเลยบ่
เป็นว่าที่บอก
เออมันปลูกมันนี่กู
เออ
เออ งานไฟเห็นเพิ่นอยู่ว่าว่าอยู่
เอาอะไรไปอยู่ได้เนาะ
มันยังไงสิ
แล้วแต่ลายกันนะคุณผู้ชมแน่หน่อยกันเดือน
บัดเวลาเราอยู่ห่มกันที่ให้อยู่ห่มแน่บอกเวลาเนี้ยปลูกมันไก่แหละ
แล้วเป็นลมนี่ก็ยาก
ย่านุ่งบุญก็ให้แหละว่าเนาะ
ว่าบุญนี่ครับออกอีกแล้วเนี่ย
เออถอกให้บัตรนี่ แล้วไปได้ถอกอีกบัตรไม่นอกป้าแยกไปเด้อป้า
ถ้าก่อนใส่คนครึ่งนึงแล้วเนี่ย ได้ได้ ตอนพ่อเขาจะไปเอาใส่
เออไม่เห็นแล้ว
เบิ่งไปน้ำกันเนาะ อ่า เตรียมพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ บ่เห็นได้ดิ
เอายังให้ลดนกนี่วะแล้ว
เออ กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังเนาะ น้องแพรวาให้น้องแพรวาอยู่ทางไหนเนาะ
แล้วเงี้ย
เอาสบายดีเด้อ เออเนาะ คือนินข่าวว่าจะกินหมูกระทะนะสะดอกว่า เออ จะว่ามีแววจักเนาะ เออ เออ บ่แล้วบ่แล้วบ่จิตสิลองเบิ่งเด้อว่ามันสิเย็นส่ำใดเด้อ อ่า
ลองให้เจ้าของลองก่อนบ่
แม่น
เขาไปออกเลย
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะกำลัง
เอานี่มานี่โลด
มามามา
ไปกินอยู่บนท้ายก็ได้เด้อเป็นหนังนอก
ประมาณจังโมงมาคอยจูดของไทยวะ
อ๋อผู้ทั้งนั้นนะแดงห้อยนะ
โอ้ยเนาะ
มันทอดนั่นนี่ ใส่น้ำแข็งเย็นๆดีกว่า
มันยังเย็นมันทันได้เย็นผมว่าใจเย็น
เอาก็ไปที่มึงห้างมันก็ได้อยู่ไปยัง
อ่า
เออ
ท่านท่านเฮ็ดเปลี่ยนเนาะ
เออ
เจ๊ก็เปลี่ยนเนาะ
เบียดเนาะ เอาก็มีเสียคือกันบ่
เอาอีกน้ำแข็ง
นี่มันเบิดแล้วขึ้นมาก็สิไปเอามาใส่อีกสักอะไรนะ เพราะว่า ก็ก็จะมาลายอะไรเนี่ยมัน
เป็นแช่ไม่ขายลูกหลานเลย
เมื่อเขา นี่ใส่ที่อะไรมัน
เออหลายคนเครื่อง
แก้เครื่องลงไปอีกเนี่ย มันบ่เห็น
เอาเอาลงนะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปน้ำกันเนาะ มายังอันนี้ ผู้นี้แหละสิลอยก้อนหมู่นี่เนาะ
เป็นแล้ว
เอออ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งไปน้ำกัน อ่าเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนบ่ เออ
ครับผม
คุณทางนี้ก็ได้
ถ้าบ่มีลมมีแห้งนี่เนาะ
เซียนให้ว่า
อืม โอ้ถ้าถ้าเจ๊ อย่างอื่นให้เครียดนะเนี่ย
อ่า
อ่ายังยังเสีย
อ่ะ
ป๊อกป๊อกนะบ่
เออได้ไล่ดีแท้
อันมีลมนิดนึงนะบ่
เออมีลมนิดนึงครับ
ได้ยินเสียงกับมีเฮงคนว่าบ่
เออ
เออ
เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งไปน้ำกัน อ่า บรรยากาศ
เดี๋ยวว่ามีบุญอยู่ข่อยรอบนี้
อ่าแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ย
สงกรานต์ที่นี่บ่มีบุญสงกรานต์ที่นี่
เนาะเออ
สามคืนผูกกันนะ
ฮะ
สามคืนผูกกัน
บ่ อ๋อบ่ บ่ได้จนจนว่าพี่สงกรานต์อะไรเชื่อ
ไม่ใช่
ก็ ถือว่าลายเติบได้บ่เสียนี่เนาะ
เอาหน่อยๆแล้วผูก ยังบ่ได้เบิด
ขนาดมักอันนี้ว่าใหญ่พอสมควรสิเต็มเนาะ
บ่ได้หน่อยเลย
แยกกระสอบหนึ่งพอดีเลย
เพราะมันหลายส่วนเนาะ
อืม
แค่แล้วก็กินได้กินได้ก็ชิมได้กินได้เอาก็ได้
เออ ชิมก่อนเด้อที เพิ่นก็ขายมาน้ำทางเพิ่นก็ได้
ให้ไปไปแก้ได้อะไร
เขาเขาเจ้าเฮบังไฟดิ เขาเจ้าเฮบังไฟเขาเจ้าอยากกินน้ำเลยเอาเด้อเด้อเด้อว่ะ อ่า
อืมทำไงลูกเนี่ย
ชึบอ่าโอ้ยผู้ดีงามเลยเนาะมึงไง อืม
เอาคนอยากเอาพูดนะผมไม่แจกแล้ว ก็พูดได้อยากอยากไปกินมาพัดแจกก่อนเด้อพูดนี่
ทางนี้ท่านได้แจกเด้อ
แจกแล้ว
ก่อนแช่เย็นไว้ก่อนอ่าแช่เย็นก่อนแช่เย็นก่อน
เอาคนอยากไปพูดนู้นแล้ว
เออให้มันเย็นก่อน
ไม่ได้แจกก็ไปหากินก่อนเด้อเนาะ
กินมื้อมื้อได้มื้อนี้เนาะ
เออกินมื้อนะมื้อนี้นะ
กินเบิดมื้อมานี่
อย่าขึ้นนกแก้วกินดอกไม้นะ
เขาก็จะไปกินคือกันเขากะ
เอาไปหาเรากินก่อนยังมาแจกดิ
เออ
นี่กันเนี่ยพูดเต็มกระติกนี่
เออ
มาแจกแล้วทั้งอันนี้เลยได้
เต็มบ่ เออนี่ว่า
เอ้าคุณอะคนแจกมันไม่ง่าย
โอ้กี่ตัวเนี่ยโอ้ยกี่ตัวดิจะไปเอานี่มะ
ลูกไป
เออ
เอามันเสียบเลยนะ
เออเบิ่งเด้อระวังเด้ออืม อืม นีโร่นี่ไม่ได้กินแต่หึงนะนีโร่นี่เนาะด้วยใส่ได้แหละรสชาติมันจะเป็นอะไรเด้เนาะ อืม
อ่าจะไปไปจ่อพ่อลูกป้าป้าประดิษฐ์จะไปป้า เออจะหาเรื่องจะได้
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแต่แล้วมันหนาทำมันบอกมันหวานไหมครับ
พุ่นแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าเฮบดเฮบวชแล้วพุ่นแล้วนี่เนาะ ไปว่ากำลังเฮ เฮเมื่อยแล้วบัดกินบัดนี้เนาะ
ค่ะทุกอย่างมันหวานไหมเฮ้ย
เออ เอาเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย อืม อืม
กันเด้อกันเด้อยังบ่ทันได้แจกเด้อยังบ่ทำเลยยังอยู่บ่
เออยังอยู่ยังอยู่
มันนั่งนั่งอยู่พูดไป
ยังเตรียมอยู่
ยังอยู่ล่ะยังอยู่อดใจรออดใจรอ
ก่อน
ได้กินแน่นอนนะ
ใจเนาะใจเนาะ
อดใจรออดใจรอ
ลูกค้าหุ่มห้านะนี่กูมือนี่เนาะ
ใหญ่ไปมันน่ะ
แมน
เขาจะบอกให้เขาเข่าไม่ได้เขาเข่าเขาใจดีนะนี่
อย่างไรจังวะ
คนเข่าคนเขาชื่อไปกระเถากระเถาเลยที่
อืม
เลิกตายแล้วนี่ เลิกจะได้ก็เท่านี้ได้เลย คนเข่าเองคนนะ
พ่อนะป้าจะหนีรถจะง่ายนี่ อย่ากระล้นหารถเลย
เห็นได้ดิ
ได้อยู่ที่ไม่พุ่นกับพุ่นชื่อแก
บ่ได้ง่ายมันลงลุมแล้วเจ้าหาอยู่บ่ได้
แม่นบ่
ได้น้ำจ้ะ
เด้น่ะ
ไปบาย
เออ
เอาค้าก็เลยแค่เข่าเนาะ
อ๋อเต็มเนาะ
เต็มเนาะไม่ธรรมดา
อัน ไปเอาน้ำไปเอาน้ำหวานนะบาดในผู้ปอเตรียม
เปิดแล้วบ่นี่เนาะ
บ่ต้าต้องได้กินเนาะจักจอก
เย็นเย็นธรรมดาก็ได้อยุ่บ่เย็นดีกว่า
เออ
ยังวันไม่แก่หัวคุณคนแน่พ้น
อืม
รอก่อนเด้อรอก่อน
แน่หัวคุณ รอของเติมอยู่นะได้คนแจกแล้วคนไป
ได้บุญแล้วก็พาไปเอาลูกเรา แจกก่อนเราแจกแต่เวท
อ๋อสีมันน่ะนะเนาะถ่ายอยู่เลยถ่าย
งามงามงาม เนาะ
บ่ เปิดดู
เกือบเต็มทางบ้านไงเนาะ
นี่วะ อ๋อใช่ป่ะจิ๊ ได้อยู่ป่ะ
มันยังบ่เย็นเนาะ
เอาอยู่
อืม
ไม่ได้ป่ะไม่ได้เอาแทงกูได้ป่ะเนี่ย
ฮะ เออ ยันแมนอยู่นี่เนาะโอ้ยอืม อืม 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 เอาโอเคพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่ประมาณนี้แหละเนาะโป้เออช่วงที่เย็นอยู่บ้านนี้
แม่เอาสอบไหมนั่นนี่
ช่วงที่เย็นอยู่ช่วงที่เย็นอยู่บ้านนี้ อืม
อยู่ป่ะเนี่ยเนาะ
อัดไปให้มันเย็นก่อน
อยู่ อบก่อน อืมโอเค
แค่เขา บ่มันพูดสู้แล้วแต่ว่าเด็กมันพูดวิธีว่าเอาแล้ว
ผู้วิธีเมาแล้วพอเวลาแค่เข่าว่ะดิ พักก่อนรอบบริษัทที่มีคนแข่งเข่าอีก
อ่าอ่าโอเคโอเคพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน แต่ว่าอันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการนานา อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเกียมพร้อมมานะว่าได้ก็ได้
โอ้ทางนั้นแจกเลยเนาะทางนั้น
แจกแล้วทางไหนเนาะ
เราไปยืนต่อแถวกันเหรอ
อาทิท่านอยู่บ่ล่ะบ่ตา
ฮะ
มึงแน่น่ะหุ่มยามอยู่ เนาะ
อ่าคักได้พี่น้องเนาะแต่ว่า
เอาวัดว่า
ดีกว่าไปเฮาเอาลงมาแล้วบ่มีผู้ใดนะสมอยเห็นอยู่แค่นั้น
เขาบ่อยากของเฮาดิ
เออบ่คักไว้ซั่นนะแต่ว่าเฮามาแล้วคนหุบ มาแล้วมันคักเพราะว่าจุดประสงค์เฮาก็คือยังให้คนมากินเด้
แม่ แม่นอยู่
อ่า คือให้คนมากินแต่ว่ามาจนควักเอามาเด้อมาเด้อโอ้
เออ อ่าเด้อเด้อเด้อ
ยเมื่อยเด้ ปิดบัดนี้
เอาพี่น้องปิดไว้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้เช่าเพิ่นบ่นี่
โดยเศร้า
เออ
ผมลงผมลงอย่างไร
ได้ไหม
เฮ้ยนะบ่ถือเบื้องได้บ่ถือเบื้อง
บ่ถึงเบื้องมัน
อ๋อมันบ่มีเบื้องนะ
ฮะ
ฮะ
แม่คนละ
ฮะ
โอ้คนภา
บ่
โอ้ย
ยาดอกอากาศมันเขา
ไปสัน เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะจบก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้
อ่าเปื่อย ถ้าบ่เปื่อยดีก็บ่เย็นได้ก่อนมันนี่
เออ เออ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยรอตอนแจกเด้อพี่น้องเด้อ